สวัสดีครับ แอดเชื่อว่าใครที่ได้ดู Harry Potter ภาคภาคีนกฟินิกซ์ในฉากพิจารณาคดีที่กระทรวงเวทมนต์มีตัวละครหนึ่งที่โดดเด่นออกมาไม่กี่นาที แต่ทำให้คนดูรู้สึกสนใจ และอยากรู้ว่าเธอคือใคร ตัวละครตัวนั้นก็คืออามิเลียซูซานโบนส์หรือมาดามโบนส์แม่มดผู้น่าเกรงขาม ที่นั่งอยู่บนม้านั่งของศาลสูงวิเซนกามอสในห้องพิจารณาคดี คลิปนี้ครับ แอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมาดามโบนส์ให้มากขึ้น แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ Amelia Bones หรือมาดามโบนส์ เธอคือแม่มดชาวอังกฤษ ลูกสาวของนายและนางโบนส์ ป้าของซูซานโบนส์ ที่เป็นนักเรียนหญิงบ้านฮัฟเฟิลพัฟ เพื่อนร่วมชั้นปีเดียวกันกับแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ และยังเป็นสมาชิกกองทัพดัมเบิลดอร์ หลังจบจากฮอกวอตส์ Amelia Bones ก็เข้ามาทำงานอยู่ในกระทรวงเวทมนต์ เธอใช้ความสามารถที่มีอย่างเปี่ยมล้น ค่อยๆไต่เต้าจนได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกศาลสูงวิเซนกามอต
Dementors? You little whinging.
Yeah, that's quite clever.
ลักษณะหน้าตา นิสัย และบุคลิกภาพ เมื่อครั้งแรกที่แฮร์รี่เห็นเธอบนม้านั่งในห้องพิจารณาคดี Amelia Bones ถูกอธิบายไว้ในหนังสือว่า เธอเป็นแม่มดที่มีคางสี่เหลี่ยมกว้าง และมีผมสั้นสีเทา สวมแว่นตาข้างเดียว และดูน่าเกรงขามมาก ซึ่งจะต่างจากในภาพยนตร์ที่เธอไม่สวมแว่นตา นอกจากนั้นบุคลิกของ Amelia Bones เธอจะดูเป็นคนจริงจัง เสียงดังก้องกังวาน พูดจาฉะฉานและชัดเจนอย่างมาก Amelia Bones เป็นคนใช้ได้แฮร์รี่ เขาเป็นคนยุติธรรม เขาจะฟังที่เธออยากพูดทั้งหมดเลย ทองส์บอกอย่างจริงจัง ภาคีนกฟินิกซ์ บทที่ 7 กระทรวงเวทมนต์ นอกจากจะเป็นคนจริงจังแล้ว Amelia Bones ยังเป็นคนที่ยุติธรรมอย่างมาก เธอไม่เคยมองข้ามประเด็นที่ชัดเจน เธอให้โอกาสแฮร์รี่ ยินยอมให้มิสซิสฟิกขึ้นให้การเป็นพยาน ในขณะที่คอร์นิเลียสฟัดเป็นคนที่เต็มไปด้วยอคติ Amelia Bones จะยืนอยู่ขั้วตรงข้ามกับฟัด เธอปราศจากอคติอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่เพื่อนร่วมงานอีกหลายคนหลีกเลี่ยงที่จะต่อต้าน เพราะพวกเขาเกรงกลัวอำนาจของรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์อย่างฟัด แต่ Amelia Bones เป็นคนเดียวที่ไม่สนใจการถูกข่มขู่ใดๆทั้งสิ้น เธอแสดงความเป็นมิตรอย่างเปิดเผยกับอาร์เธอร์วิสลีย์ผู้สนับสนุนอัลบัส ดัมเบิลดอร์และแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อหน้าคอร์นิเลียสฟัดเลยด้วยซ้ำ Amelia Bones เป็นผู้หญิงที่กล้าหาญอย่างมากด้วยครับ เธอต่อสู้อย่างกล้าหาญกับโวลเดอมอร์ด้วยตัวของเธอเอง ทั้งที่รู้ดีว่าเธอจะเป็นผู้พ่ายแพ้และถูกฆ่าตายในท้ายที่สุด ชีวประวัติ Amelia Bones ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็กของ Amelia Bones มากนะครับ รู้แค่เพียงว่าในช่วงสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่งช่วงที่โวลเดอมอร์เรืองอำนาจ มันได้สร้างความเจ็บปวดอย่างมหาศาลต่อครอบครัวของเธอ นายและนางโบนส์ พ่อและแม่ของเธอถูกโวลเดอมอร์สังหาร เอ็ดการ์สมาชิกภาคีนกฟินิกซ์ น้องชายของอาเมเลีย รวมถึงภรรยาและลูกๆของเขาก็ถูกฆ่าตายทั้งครอบครัวโดยผู้เสพความตาย แต่อย่างไรก็ตามครับ อาเมเลียยังโชคดีที่เหลือน้องชายนิรนามอีกหนึ่งคน เขารอดตายจากสงครามพ่อมดครั้งที่หนึ่งมาได้ และเขาก็เป็นพ่อของซูซานโบนส์ หลานสาวของอาเมเลียนั่นเอง
Susan Bones.
Hufflepuff!
ย้อนกลับมาในช่วงวัยเด็กของ Amelia Bones มีความเป็นไปได้ว่าเธอได้เข้ามาเรียนที่ฮอกวอตส์ แต่ก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าเธอได้อยู่บ้านหลังไหน และการศึกษาของเธอนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งหลังจบจากฮอกวอตส์ เธอก็ได้เข้าไปทำงานในกระทรวงเวทมนต์ในตำแหน่งเล็กๆ ก่อนที่จะก้าวขึ้นเป็นหัวหน้ากองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ และสมาชิกศาลสูงวิเซนกามอตในเวลาต่อมา การพิจารณาคดี ในปี 1995 ช่วงเวลาเริ่มต้นของสงครามพ่อมดครั้งที่สอง Amelia Bones นั่งอยู่บนศาลสูงวิเซนกามอต เธอทำหน้าที่เป็นประธานในการไต่สวนทางวินัยของ Harry Potter ตอนที่เขาเสกคาถาผู้พิทักษ์ใส่ผู้คุมวิญญาณเพื่อปกป้องดัดลีย์ จริงๆ แล้วการไต่สวนควรจะเกิดขึ้นที่ห้องทำงานของเธอ แต่มันถูกย้ายไปที่ห้องพิจารณาคดีชั้นใต้ดิน ส่วนที่ลึกที่สุดของกระทรวงแทน ซึ่งที่นั่น Amelia Bones เธอนั่งบนม้านั่งด้านซ้ายมือของคอร์นิเลียสฟัด ส่วนด้านขวามือคือโดโรเรส อัมบริดซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้สอบสวน ผู้ไต่สวนมีดังนี้ คอร์นิเลียส ออตวอนฟัด รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ อามีเลีย ซูซานโบนส์ หัวหน้ากองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ โดโรเรส อัมบริด ปลัดกระทรวงอาวุโสขึ้นตรงต่อรัฐมนตรี เสมียนศาล เพอร์ซี่ อิกเนเชียส วิสลีย์ ฟัดเอ่ยขึ้นด้วยเสียงก้องกังวาน ภาคีนกฟินิกซ์ บทที่ 8 การพิจารณาคดี
Interrogators Cornelius Oswald Fudge, Minister for
Witness for the defense, Albus Percival Wulfric.
ถึงแม้ว่าคอร์นิเลียส ฟัดจะปฏิบัติกับแฮร์รี่ได้ไม่ดี ไต่สวนเขาอย่างไม่เป็นธรรม และเต็มไปด้วยอคติ แต่มาดามโบนส์ เธอสามารถควบคุมสถานการณ์ รักษาการพิจารณาคดีให้ออกมาได้อย่างเป็นกลางที่สุด มาดามโบนส์ยืนยันด้วยว่าภายใต้ธรรมนูญของศาลสูงวิเซนกามอตว่าด้วยสิทธิธรรมนั้น ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะนำเสนอพยานมาใช้ในการแก้ต่างได้ และเมื่อมิสซิสฟิกซึ่งเป็นพยานอธิบายการโจมตีของผู้คุมวิญญาณได้อย่างถูกต้อง ในขณะที่คอร์นิเลียส ฟัดปฏิเสธที่จะรับรู้การพบเห็นเหตุการณ์ของพยาน แต่มาดามโบนส์เธอกลับเชื่อในตัวพยานอย่างมาก และถ้าการโจมตีของผู้คุมวิญญาณเกิดขึ้นจริง การใช้เวทมนต์ต่อหน้ามาเกิลในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายต่อชีวิต จึงเห็นสมควรที่จะสามารถทำได้ และด้วยเหตุนี้ศาลส่วนใหญ่จึงตัดสินว่า Harry Potter เป็นผู้บริสุทธิ์ รวมถึงมาดามโบนส์เองด้วย
Those in favor of clearing the accused of all charges.
นอกจากจะตัดสินด้วยความยุติธรรมแล้ว ในระหว่างการพิจารณาคดี มาดามโบนส์ยังแสดงความชื่นชมในความสามารถของแฮร์รี่ในการเสกคาถาผู้พิทักษ์ที่มีร่างกายสมบูรณ์ได้ตั้งแต่อายุยังน้อย เธอเสกผู้พิทักษ์ออกมาสมบูรณ์แบบเลยหรือ เป็นผู้พิทักษ์ที่มีร่างกายด้วยหรือ ผู้พิทักษ์ของเธอน่ะ มีรูปร่างที่แน่ชัดใช่ไหม ฉันต้องการจะถามว่ามันออกมามากกว่ากลุ่มไอหรือควันใช่ไหม ใช่ครับ แฮร์รี่ตอบ ตอนนี้เธออายุ 15 ปีใช่ไหม น่าประทับใจมาก ได้ผู้พิทักษ์ที่แท้จริงเมื่ออายุเท่านี้ น่าประทับใจมากจริงๆ มาดามโบนส์เอ่ย จ้องมองลงมาที่แฮร์รี่ ภาคีนกฟินิกซ์ บทที่ 8 การพิจารณาคดี หลังจากการพิจารณาคดีจบลง Amelia Bones ก็ได้เล่าเรื่องที่ว่า Harry Potter สามารถเสกคาถาผู้พิทักษ์เป็นกวางตัวผู้ให้กับซูซานโบนส์ หลานสาวของเธอฟัง เมื่อซูซานโบนส์ตัดสินใจมาชุมนุมที่ร้านหัวหมูเพื่อกองทัพดัมเบิลดอร์ เธอได้ถามแฮร์รี่ถึงความสามารถในการเสกคาถาผู้พิทักษ์ นั่นก็เลยทำให้สมาชิกคนอื่นๆที่มาชุมนุม มั่นใจในตัวแฮร์รี่มากขึ้น และเริ่มทยอยลงชื่อเป็นสมาชิกของกองทัพดัมเบิลดอร์ ซึ่งจะต่างจากภาพยนตร์ที่คำถามเรื่องของคาถาผู้พิทักษ์ถามโดยลูน่าเลิฟกูด
Is it true you can produce a Patronus charm? Yes.
การตายของ Amelia Bones Amelia Bones หัวหน้ากองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ เราคิดว่าคนที่ต้องไม่เอ่ยชื่อ อาจจะฆ่าเธอด้วยตัวเองเลย เพราะว่าเธอเป็นแม่มดที่มีพรสวรรค์มาก และหลักฐานทั้งหมดแสดงว่าเธอต่อสู้ยิบตา คอร์เนเลียส ฟัดบอกกับนายกมาร์เกิล เจ้าชายเลือดผสม บทที่ 1 รัฐมนตรีอีกคน ปี 1996 Amelia Bones ถูกสังหารในช่วงวันหยุดฤดูร้อน สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกรกฎาคม ในบ้านของเธอเอง หลักฐานทั้งหมดบ่งชี้ว่าผู้ที่ลงมือสังหารเธอ ก็คือตัวของลอร์ดโวลเดอมอร์เอง นอกจากรายงานข่าวการหายตัวไปของคนในกระทรวง และการฆาตกรรมของมาดามโบนส์จะลงหนังสือพิมพ์ Daily Prophet แล้ว ข่าวการตายของมาดามโบนส์ก็ลงหนังสือพิมพ์ของมาร์เกิลด้วย ซึ่งการตายของมาดามโบนส์ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาร์เกิลงุนงงเป็นอย่างมาก เพราะการตายของเธอคือการถูกฆาตกรรมในห้องที่ถูกล็อกจากด้านใน หรือเรียกว่าการฆาตกรรมในห้องปิดตาย และมีเพียงนายกรัฐมนตรีมาร์เกิลคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับการแจ้งข่าวถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตของมาดามโบนส์ ทำไมโวลเดอมอร์ต้องลงมือสังหารมาดามโบนส์เอง นั่นอาจจะเพราะว่ามาดามโบนส์เธอตกเป็นเป้าของโวลเดอมอร์มาสักพักใหญ่แล้ว ในสายตาของจอมมารมาดามโบนส์ถูกมองว่าเธอน่าจะมาแทนที่ฝัด หลังจากที่เขาถูกให้ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ ซึ่งตำแหน่งหัวหน้ากองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ที่มาดามโบนส์ดำรงอยู่นั้น มักจะเป็นบันไดขั้นสุดท้าย สู่การขึ้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ การสังหารมาดามโบนส์จึงถือว่าเป็นการควบคุมสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น และอาจจะกลายเป็นอุปสรรคภายหลังของลอร์ดโวลเดอมอร์ และอีกหนึ่งสาเหตุก็คือมาดามโบนส์เธอได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแม่มดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และทรงพลังที่สุดในยุคของเธอ ดังนั้นโวลเดอมอร์จึงถือว่าเธอเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ และต้องกำจัดออกไปให้พ้นทางก่อนที่มันจะสายเกินไป ซึ่งหลังจากการฆาตกรรมมาดามโบนส์ไพอัส ทิกเนสก็เข้ามาแทนที่มาดามโบนส์ในฐานะหัวหน้ากองบังคับควบคุมกฎหมายเวทมนต์ และเมื่อโวลเดอมอร์เข้ามาควบคุมกระทรวงภายหลัง ไพอัสก็ขึ้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์และกลายเป็นหุ่นเชิดของลอร์ดโวลเดอมอร์ทันที อาจารย์ครับ ผมเห็นข่าวมาดามโบนส์ แฮร์รี่พูด ใช่ เป็นการสูญเสียที่โหดร้าย เธอเป็นแม่มดที่เก่งกาจมาก ดัมเบิลดอร์พูด เจ้าชายเลือดผสม บทที่ 4 ฮอเรซ สลักฮอน แน่นอนว่าการเสียชีวิตของมาดามโบนส์ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชุมชนผู้วิเศษในเวลานั้นครับ และสมาชิกภาคีหลายคนยกย่อง Amelia Bones ให้เป็นหนึ่งในแม่มดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุค ไม่เว้นแม้แต่อัลบัส ดัมเบิลดอร์ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Amelia Bones หรือมาดามโบนส์หนึ่งในแม่มดที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคที่แม้แต่โวลเดอมอร์เองก็หวั่นเกรง แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ในภาพยนตร์หนังไม่ได้นำเสนอแง่มุมที่ยิ่งใหญ่ของตัวละครตัวนี้ให้เราได้เห็นมากนัก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์โลกเวทมนต์ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ